ครับจากมาตรการที่ทางการไทยนะครับมีความเข้มข้นเรื่องของการซีลชายแดนและก็การกำหนดระยะเวลาการเปิดปิดด่านนะครับทางด้านของกองกำลังบูรพาบอกว่ามีแนวโน้มที่คนไทยที่เดินทางนะครับไปทำงานฝั่งปอยเปตโดยการลักลอบข้ามไปผ่านช่องทางธรรมชาติอาจจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าจากการจับคนไทยที่ลักลอบผ่านช่องทางธรรมชาติกลับมานะครับให้ข้อมูลนะครับบอกว่ามีความกังวลเรื่องของความปลอดภัยและก็ไม่มั่นใจนะครับว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลไทยมีการยกระดับเรื่องของมาตรการนะครับมีการตัดไฟตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตพวกเขาอาจจะได้รับผลกระทบหากยังอยู่ที่ฝั่งโน้นครับเช่นเดียวกับคนไทยนะครับเป็นชายไทยอายุ 43 ปีชาวจังหวัดนครราชสีมารายนี้ครับเขาได้มีการ เดินทางหนีกลับมาที่ฝั่งไทยในวันนี้นะครับโดยเขาเนี่ยนะครับบอกว่าเขาเต็มใจที่จะไปทำงานเป็นบัญชีม้าที่ปอยเปตนะครับแต่ว่าหลังจากที่ไปทำงานมาประมาณ 2 เดือนปรากฏว่าไม่ได้รับเงินเดือนแม้แต่บาทเดียวนะครับทำให้มีการทะเลาะวิวาทกับบอสจีนซึ่งเป็นคนคุมตึกคอลเซ็นเตอร์ที่ฝั่งปอยเปตครับและก็มีการทำร้ายร่างกายกันนะครับก่อนที่จะตัดสินใจวิ่งหลบหนีมาเพื่อที่จะขอให้ทางการไทยช่วยเหลือครับ
2 เดือนแล้วเหรอ อยู่ในฝั่งนู้น2 เดือนแล้วทำอะไรบ้างอยู่ในฝั่งนู้น
ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ตังค์ด้วย
ไม่ได้ทำอะไรแล้วเขาเลี้ยงเองไว้ทำไมอ่ะตั้ง2 เดือน
ผมไม่ได้ทำอะไรผมก็ กินบ้างไม่ได้กินบ้างผมอยู่วัดชายแดน
ตึกปอยเปตเหรอ
ครับเขาเรียกวัดชายแดน
วัดชายแดน
วัดชายแดนตึกที่เองอยู่อะนะ
ครับ ครับ
กี่คนมีคนไทยอยู่กี่คน
ที่ผมอยู่คนเดียวมันกดดันผม แม่ผมป่วยผมจะไปบวชให้แม่ครับผมอยากกลับบ้าน มันกดดันผม ผมอยากกลับบ้านมันไม่ให้กลับผมเลยแทงแม่งเลย
อืม
แล้วมันถีบหน้าผมเลยครับ
อ๋อที่ว่าตาเขียวเนี่ยเหรอ
แล้วมันตบหน้าผมมันถีบหน้าผมผมแทงเลยผมบอก ให้ซองเลยผมว่า
ใช้อะไร ใช้อะไรใช้อะไรแทง
มันเหมือนกรรไกรตัดเล็บครับ ที่มันพับได้ครับ
ข้อมูลของตำรวจไซเบอร์ครับหลังจากรัฐบาลใช้มาตรการซีลชายแดนอรัญญประเทศมีตัวเลขที่น่าสนใจของการหลอกลวงผ่านกระบวนการคอลเซ็นเตอร์เดือนธันวาคมปี 2567 มีตัวเลขคนไทยถูกหลอกแล้วแจ้งความออนไลน์ 2,231 คดีหลังรัฐบาลใช้มาตรการซีลชายแดนตัดสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตตัวเลขคนไทยถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกลดลงต่อเนื่องครับเดือนมีนาคมมีการแจ้งความ 1,135 คดีครับก่อนที่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมากระแสการปราบปรามคอลเซ็นเตอร์ได้รับความสนใจน้อยลงครับส่งผลให้ตัวเลขการหลอกลวงเพิ่มขึ้นไปที่ 265 คดีครับ ทีมข่าวพบข้อมูลที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมจากการขยายผลของชุดสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 2 ตัวเลขการแจ้งความบัญชีม้าที่ลดลงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเกิดจากกระบวนการ call center เปลี่ยนวิธีการใช้บัญชีม้าครับจากใช้คนไทยเปิดบัญชีม้ามาเป็นบัญชีม้าต่างด้าวหรือบัญชีม้าบริษัทแทนการจับกุมผู้จัดการธนาคารและพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีถือเป็นอีกรูปแบบของ call center ที่ใช้คนจีนมาเปิดบัญชีธนาคารหลังรับโอนเงินนะครับจากการหลอกคนไทยและชาติอื่นแล้วจะทยอยกดเงินตามตู้นะครับและก็บินกลับประเทศจีนทันทีครับ ขณะข้อมูลของศูนย์ประสานงานช่วยเหลือคนไทยในต่างแดนภาคตะวันออกหรือ IMF ระบุว่าแม้รัฐบาลจะมีมาตรการซีลชายแดนแต่เชื่อว่าบัญชีม้ายังไม่ได้มีจำนวนลดลงเพียงแต่รอจังหวะเวลาที่เจ้าหน้าที่เผลอหรือเปลี่ยนรูปแบบการเปิดบัญชีก่อนที่จะลักลอบข้ามแดนไปร่วมขบวนการคอลเซ็นเตอร์ครับ
มันมีการลดลงสองแบบ ลด คอลเซ็นเตอร์ที่ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหรือไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของใคร อันนี้คือลดลงชัดเจน กับลดอีกแบบหนึ่งคือขยับตัวจากแนวชายแดนพื้นที่บ้านเราเข้าไปข้างในหรือเข้าไปอีก นั่นคือการลดที่เราเห็นแบบชัดเจน
อ๋อคือเหมือนกับว่าเขาถอยร่นไป
ใช่ถอยหลังกลับเข้าไป ถอยกลับเข้าไปในข้างในจากที่เคยอยู่ตามแนวชายแดนก็จะขยับเข้าไปลึกกว่านี้อีก แล้วก็จะไปใช้สัญญาณของประเทศเพื่อนบ้านแทน